ครับท่านผู้ชมเจอปลานิลครับลอยกินอาหารเม็ดอยู่ที่ริมแม่น้ำนะครับ มันเริ่มเลยอ่ะ
นี่เนาะ
นี่ ดูแล้ว วันนี้ตัวเป็นโลเลย
อยู่ปะ
อยู่ดิ
อยู่แล้ว กระโดดดิ
ครับพี่พี่นาทุกท่านอันนี้เรามาถึงหมายแรกของเรานะเดี๋ยววันนี้จะโชว์เนี่ยเบ็ดตัวเดียวเนี่ยกับเบ็ดเซียนของผมเนี่ยนี่ให้ดูนะ นี่เราก็โปรยไปก่อน
เขาเรียกว่าอ่อยอ่อยเหยื่อ
ปล่อยไปก่อน หาตะเพียนหางแดงตะเพียนขาวกินซะหน่อยวันนี้
หากินง่ายๆ
หากินง่ายเดี๋ยวเราก็ยืนรอมันขึ้นพักนึงถ้าตรงไหนมีตัวเดี๋ยวเขาก็ขึ้นเลย
โอ้ ตกใจอีกแล้ว
อือหือหลุด ปลามันยังขึ้นมาจับฝูงครับเดี๋ยวผมจะหาตะเพียนดีกว่า หาตะเพียนไซส์ใหญ่
ข้างในมีตัวไหม
ปลาดุกข้างใน
อ๋อปลาดุกเหรอ
อืม หย่อนปลาดุกให้ดูนู่น
เพราะว่า โอ้ย
นู่นนู่นดูดูปลาดุกปลาดุกเห็นไหมนู่นนู่น
ใช่ไหม เฮ้ย
อือหือ
เพี้ยนเนาะ
อืม เฮ้ยปลานิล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 
เอาเอาเอาขึ้นมาให้ได้
ปลานิลปลานิลปลานิล ปลานิลตัวเป็นโลเลยครับ
ใช่เหรอ
ปลานิลปลานิลเป็นโลเลย
โอ้
ดูดิ เห็นไหม
มองไม่เห็นหรอกมัน
เห็นไหมปลานิลตัวเป็นโลเลย คุณผู้ชม
โอ้โอ้โอ้
ปลานิลตัวเป็นโลเลยครับ เอาครับท่านผู้ชมเจอปลานิลครับ มาลอยกินอาหารเม็ดอยู่ที่ริมแม่น้ำนะครับ มันเริ่มเลยอะ แดง ผู้ชม อืม
ปลานิลเหรอ
นี่ ดูแล้ว วันนี้ตัวเป็นโลเลย
อยู่ปะ
อยู่ดิ
อยู่แล้ว กระโดดดิ โอ้ ปลานิล ปลานิลแม่น้ำเจ้าพระยา ตัวใหญ่มาก
มองเหมือนไม่ได้เลย เขายังงงอยู่นะว่าเรางัดขึ้นมาเลย เห็นตอนหย่อนลงไปไหม
เห็น
ท่านผู้ชมเดี๋ยวหาว่าโม้อ้วนตับ
โอ้โห แล้วลุงยังงงเลย
ลุงยังงงเลยอะลงเป็ดคันนี้เลย
ลุงยังงงเลย
โอ้โหท่านผู้ชม กัดแล้วต้องได้ นะครับ
หวานเจี๊ยบวันนี้
หวานเจี๊ยบนะวันนี้
โล่งแล้วดิ
ลงนะครับไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นต่อครับผม